สวัสดีครับทุกคนกลับมาพบกับผมนะครับกับ vagunniachannel ในเกม Dino Crisis สองกันต่อนะครับผมก็ part ที่เท่าไหร่นะผมขออภัยจริงจำไม่ได้น่าจะสี่หรือห้ามั้งก็ part ที่แล้วนะที่จริงผมกล่าวว่าจะลุยในส่วนของฉากไอ้นี่เลยนะฮะฉากใต้ใต้น้ำแต่เพิ่นว่าตัวโปรแกรม Emulator อ่ะมันมีปัญหาคือเราจะมองไม่เห็นตัวละครในน้ำเลยคือมันจะมันจะเล่นไม่ได้เพราะว่าเราจะไม่รู้เลยว่าตัวเราอยู่ตรงไหนแล้วก็ศัตรูอยู่ตรงไหนอะไรอย่างเงี้ยผมเลย ตัด part ไว้ตรงนั้นแล้วก็ผมไปปรับแก้มาใหม่แล้วก็ตอนนี้ก็ไม่มีปัญหาแล้วนะครับผมโอเค เราจะลงมาในส่วนของลุยใต้น้ำก็ เดี๋ยวดูก่อนนะครับว่าลุยใต้น้ำเนี่ยใช้เวลานานไหมถ้ามันใช้เวลาไม่นานผมก็จะเล่นต่ออีกสักพักหนึ่งแล้วกันนะครับผมนะ แต่อยู่ในน้ำมันจะกระตุกหน่อยเพราะว่ามันจะหน่วงๆอะครับผมนะอืม เนี่ยฮะภาพมันจะแตกๆไม่ค่อยละเอียดเท่าไหร่ก็ต้องขออภัยจริง บุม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  เอ้ สวัสดี สวัสดี หันมาหน่อยกูมาแล้วเฮ้ยเจ้าเฮ้ยไอ้ตุ๊กเค อุจุบหลบแบบแมทริกอืม อืม วืบวืบมีมีเลื้อยมีเลื้อยมีเลื้อย แน่ครั้งนี้ไม่จู่โจมแปลก ลีจีน่าไม่ได้หลบอะไรเลยนะมันเสือกไม่จู่โจมเสือกมาวนเล่น โหมาสองตัวเลย นี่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  เราต้องรีบไปดีกว่า อ่ะอืมอืมอืมมาจากไหนตกใจ ฟืบไปเก็บพยาบาล เดี๋ยว โอเคไซเอส เก็บหมดแล้วซอยไซองไซเอสอ่ะ อืมอืม อ้าว นึกว่าไม่นึกว่ามีอยู่ เอ้ย เออเออตัวเราหันเองอัตโนมัติ แต่ว่ามีอยู่ครับ โอเคไม่หันเอง โอเคไม่หันเอง ฟืบฟืบฟืบเออแน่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 อืม ไปแล้ว โดนาเมครับ อืมสโลซาด สโลมากๆโอเค เราจะมาซื้อของกันสักหน่อยครับ ในวุธนี้เราต้องซื้ออาวุธยิงใต้น้ำเอาคอแกนเน็ตนะครับผม อืม เดี๋ยวนะ เติมสักเท่าไหร่ดี รวยครับ เติมสักนี่เลย <laughs> โอเค แค่นี้แหละ ดุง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 ปึ๊บ control เปิดไอ้พวกชัตเตอร์ อืม เปิดจ้า อ๋อ เปิดไม่ได้ เราต้องไป reboot อืม ประตูจงเปิดออก เอาละครับ เราต้องระวัง เพราะไอ้พีเคเราจะมา นี่นะ อืม อืม นี่ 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 หงายเงิบ เอ๊ะ อะ เออ อุ้ย โดน damage ไปเลย อืม เฮ้ย เดี๋ยว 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 ต้อง อืม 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 เอ๊ะ อย่าเข้ามา อย่าเข้ามา ฮึช ฟึบ จระเข้พวกนี้มันมาทางท่อนะฮะ ตึง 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 เนี่ย เราต้องมาเก็บไอ้นี่ ที่ศพของคนคนคนนี้ อืม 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 เออ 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 อย่าวนสิครับ อย่าวน อย่าวน อ่า ข้างหลัง อืม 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 อย่าเข้ามา โอ้ย เกือบแล้ว อืม เนี่ย แล้วเราต้องยิงเสาหินตรงนั้นนะฮะ แต่ต้องหาทางขึ้นก่อน ฟู อ้าว ไม่ใช่ทางขึ้นเหรอ เนี่ยแหละ เดี๋ยวมันออกมาทางนี้ มันจะมีบางตัวออกทางนี้ เนี่ย รูเนี่ย เต็มไปหมดเลย เอ้ย โอ้ อ้า อ้า โอ้ย ใจเย็น หืม มึงมาจู่โจม จู่โจมอย่างงี้ กิ้งเป็นลูกขนุนเลยเมื่อกี้ เอ้ย อืม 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 อยู่ในน้ำเสียเปรียบครับ ความว่องไวเราจะ drop ลงเยอะ อืม เก็บยามา โอ้ยาเต็ม เก็บไซส์นี้ไป มาเลยไซส์ M เดี๋ยวมีตัวกวนป่ะเดี๋ยวมันกัดกลางอากาศ อืมฮึฮึฮึอ่ะอ่ะอ่ะอย่าอย่าอย่า อืมอย่า มาอย่างไวเลย ปึ๊บ โอเคเก็บไม่ได้ช่างมัน ฮู้ อ่ะเห็นเห็นเห็นอย่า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 อ่ะเห็นเห็นเห็นอย่า อืม เดี๋ยวนะ ต้องใช้ปืนนี้ โอ้โห อืม คราวนี้เราจะกระโดดไปได้แล้ว ปุ๊บ อืม เดี๋ยวเราจะใช้ยิงนิดๆหน่อยๆแล้วกัน อ่ะนี่กดลิฟต์กันพลาด อึช เผื่อเวลาเราล่วงไงครับเราจะไม่ได้ต้องมาเดินอ้อมอืม จ้ะ อืม ว้าว ว้าวว้าวว้าว เก็บมาแล้ว แล้วต้องกลับไปที่เดิมฮะ ไปใส่ปลั๊กก่อน ด่าหน้าเข้ามาเลย โอ้ยพูดเล่น <laughs> อืมพูดเล่นแค่นี้ เนี่ยมุมอย่างเงี้ยเสียเปรียบมองไม่เห็น เนี่ยเดี๋ยวมันมานี่ป่ะ มันมายังไง อ๋ออืม อืม นัดเดียวล่วง โอเค ตรงนี้จะไม่มีศัตรูนะฮะ มันก็เหมือนห้อง save อะนะ <laughs> มันก็ห้อง save นี่หว่า โอเค ใส่ key item ไป ปัก โอเค เปิดออก แล้วก็จะเข้าไปเจอกับบอสได้ ซึ่งบอสในที่นี้คือคอยาวนะฮะ เดินกระสุนสักหน่อยดีกว่า ดึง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  เติมแมกกาซีน ก็คิดว่าไม่น่าจะนานประมาณสักสิบห้านาทีได้มั้งออกจาก ใต้น้ำนะฮะ เตรียมพร้อม ปิ้ว ปิ้ว หงายเงิบไอ้เคหงายเงิบเล่นกับใครไม่เล่น เล่นกับตู อะ โอ้ เฮ้อฝากลูกเมียข้าด้วย <laughs> ปึ๊บ ไปแล้วจ้าอันแน่จะมากาดสายไปแล้วต่อย อืม จระเข้เจ้าจะมาจากตรงไหน โอ้เห็นเงาแล้ว เราจะขึ้นไปข้างบน อ่ามึงลองกูขึ้นอ่ะบายบาย <laughs> ปึ๊บ อืม ฟ้าจระเข้ ล่วง อืมประทานของกินให้ จะมาทางไหนก็มาเลย จะมาทางไหนก็มาเลย มา อะ อืมอืม เจอไปชิมอร่อยเหาะเลยละสิ โอเค เติม รวยครับรวยเติม ปืนของพระเอกผมชอบอยู่ปืนเดียวอ่ะปืนลูกอะไรนะปืนพี่เบิ้ม แบบอาวุธจัดหนัก เฮ้ย ฟู เก็บมาครับ City Key Card มีข้อมูลไดโนเสาร์ตัวใหม่ เนี่ยนะครับไอคอยาว คอยาวจะอยู่ในนี้ พร้อมเลย อืม ตุ้ง ตุ้ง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  บุ๋ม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  อืม ดึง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  จ้าเอ๋หวัดดีทำไมตัวเป็นร่างเงาอย่างนั้น ว้า
The third energy reactor has been damaged.
อือหือมันมาแล้ว
The third energy reactor has been damaged.
เหมือนไม่รีบเลยนะลิจีน่าเดินชิลมากโอ้โหเพิ่งมากระโดดหลบ
To emergency power.
อืม
Areas will be blocked to prevent explosions.
ต้องฆ่ามันนะฮะไม่งั้นประตูไม่เปิด เรื่องฆ่าไม่ใช่เรื่องยาก เรามีปืนทรงอานุภาพอยู่ ต้องหาทางขึ้นสูงๆครับ ที่อย่างงี้น่าจะลำบากโอ้ อืม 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 เดอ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  นี่ถ้าปืนมันหายไปทางโน้นแสดงว่ามันอยู่ตรงโน้น โอ้ย อืม เดอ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  ไซส์เอ็มเก็บมา อ่ามา มันต้องอย่างงี้ โอ้ อืมเดี๋ยว มุมมันยังไม่ดีอ้าวเชี่ยล่วง เลี้ยวล่วง โอ้ โอ้ย เดี๋ยวนะ ไซส์ เอ็ม ก็พอ โอ้เออลืมไปมันก็ไม่มีที่นี่ว่ะนี่นะนี่นะอืมจะไปไหนแล้วเฮ้ย อืม มาทางไหนก็มาเลย โอ้ นี่ไง ดุ้งขี้ฮึบ
The water current is presently normal. Deactivating defense mode.
Ear to this โอเค ค่อยๆโดดดีๆฟึบถอยถอยตั้งหลักฟึบอืม ดึงดึงดึง ไม่มีช่องถือแล้ว งั้นก็เอา M ทิ้งไปเลย เอา L มา สายใหญ่ เกมนี้พยาบาลเหลือเฟือครับ ส่วนใหญ่ไม่ค่อยได้ซื้อพยาบาลเท่าไหร่หรอก อืม City Key อ้าวไม่ใช่เหรอ เอ่อ อ๋อ เวนโถต้องกดนึกว่าต้องใช้คีย์อะไร เรียบร้อย ดูน้ำออกมาแล้วครับลิจีน่าเดินสบายคล่องคล่องตัวเยอะ อืม ตืดตืดตืดลงมาก็มี cutscene อืมอ้าว
Welcome back.
ยินดีต้อนรับกลับมา
How's the water?
เป็นไงล่ะ
I don't recommend the diving in this resort.
อืม ลิจีน่ากูเหนื่อยลงไปในน้ำมาเนี่ย
This is David.
อ้าว เดวิดนี่ว่ะ
Answer me, over. I, I knew you were alive.
ฉันรู้ว่านายต้องมีชีวิตอยู่
Yo, Dylan!
อ้าวดีแลน
Survivors here! Really? We were about to give up. Where are you?
สัญญาไม่ชัดเจน
Place is Edward City. Hurry! They're
สัญญาไม่ดีแสดงว่าไม่ไม่ได้ซื้อเครือข่าย
David!
เวอร์ชันดีใช่ไหม
David!
Edward City?
เอเวอร์ซิตี้
That's not far from here.
อยู่ตรงนี้เองนี่
Let's go!
ไปฮะ เจ๊ไปก่อนเลย อืม ต้องรีบไปที่เอ็ดเวิร์ดซิตี้ แต่เรายังไม่ไปเอ็ดเวิร์ดเราจะไปซื้อของก่อน ของจัดหนัก อืมเติร์ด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  อืม ตืดตืดดืดึง นี่ชุดเกราะ แน่ ใช้ชุดเกราะแล้ว แน่นอน ปืนโปรดของเรา สามหมื่น ซื้อต้องซื้อนี่ด้วย อืม บวกไปหมด อย่าให้เหลือ ผมจะบอกให้ปืนนี้โคตรดี ปืนพี่เบิ้มเนี่ยแหละ คราวนี้เฮียเราไม่ต้องกลัวเลยแล้ว เจอปืนพี่เบิ้มเข้าไป เฮียนี่ถือเป็นอย่างกับแลมโบ้เลยเนี่ยอืม ปึ๊บ เอาได้มา อืมดงเค เอาไปไหนละ อืมโดง โดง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  อันนี้อะไรเนี่ย เข้าไปดูหน่อย อืม อืม ในนี้มีอะไรหรือ อ๋อ เฮ้ย มาทำไมเราตกใจ ตกใจรู้ไหม นึกว่าตัวบ้าอะไรโผล่มา โอ้โห ที่แท้เจ้านี่เอง ฟืบ ตึ๊ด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  บอกแล้วเจอพี่ต่อให้เป็นพี่เบิ้มมาแล้วก็ไม่กลัวครับ ทีเล็กก็มาเลย จริงก็เปล่า <laughs> มาลุยต่อ กลิ้งขนาดแรปเตอร์ยังกิ้ง อืมไม่ต้องรอให้เข้าระยะประชิดก็ได้ นัดเดียวก็ไปแล้ว อืม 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 เออกลิ้ง อืม S S S เป็นไงนะครับ ปืนอันทรงอานุภาพ นี่เรือใครมาจอด อ่ะนี่มันสัญลักษณ์หมวกของเดวิดนี่หว่า
Look, this is David's mark.
นี่ไงสัญลักษณ์ของเดวิด เป็นรูปหมวก
That's very cautious of him.
That's how you survive. Let's look for another mark.
Okay, let's split up then.
ชุดชุดเกราะรีจีน่ามันดูสวยกว่าหรือเปล่าไม่รู้นะสีมันดีกว่า <laughs> แต่ชุดเกราะของเรานี่มันเหมือนแบบนะ ใส่ตีดเดียวเอง ไอ้ใครมาใครมา ใครมา ใครมา มาก็เจอยิงดิครับ มาทำไม เออ อา อา ไปแล้ว อู้ทีบทีบอย่างนี้ต้องโดนสั่งสอน ไม่ต้องวิ่งมา ปืนมันต้องใช้นี้นะ นี่ อ้าวเฮ้ยไม่โดน อืม ไอตัวนี้รู้สึกยังสองสามนัดมั้ง อิส ลาวา เก็บมา มันเป็นตัวเหมือนคล้ายๆกิ้งก่าโคโมโดอะครับ อ๋อต้องขึ้นเหรอ โอเคนี่มีทางไปต่อ อืม อืม อ่ะ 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 มาแล้ว นี่แหละ เหมือนโคโมโดไงไม่รู้ บรรพบุรุษมันมั้ง โอ้กลัวตาย โอ้ อืม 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 คู่ล้มคู่ล้มคู่ โอเค ไซส์ L กินไปเลย เหลือครับ เหลือช่องไม่มีที่เก็บแล้วด้วย โอเค ทางตัน อ่ะ อืม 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 ล้มคู่อีกแล้ว อ๋อไอ้นี่มันเพิ่งออก กำลังจะออกมา ฮึบ จ้ะ ฮึบ อืม โอ้ มอง มอง มองหน้าหาเรื่อง มองหน้าหาเรื่อง ไปทางนี้ดิ พอมันให้เรายิงหินนี่ มันมีอะไรเป็นพิเศษ อืม อืม ไม่รู้อ่ะ ยิงไปก่อน โอเค สัญลักษณ์มันมาทางนี้ โอ้โห มึงมาช้ามาก เร็วเร็ว เร็วสิเฮ้ย เร็วสิเฮ้ย อืม เออ ยิงเปลืองไปสองนัดเลย ยิงไม่โดน อืม หนึ่ง ตึก ไปทางไหนไม่รู้อ่ะ เปิดสองทางแม่งเลย อืม อ๋อ อะไร มาแยกเคี้ยวโง่ อืม เอายามาให้ โอ้โห ไม่ต้องการ มาอีก อืม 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 โอ้ย อือหือ เล็งไปหันตัวไหนวะเนี่ย อืม เดี๋ยว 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 ไม่ต้องดิน อืม เอ้ย นี่ก็ออกมาชิลเลยเฮ้ย ชิลไปไหน ชิลไปไหน เอากูไปแล้ว เดี๋ยว จึ๊บ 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 วิ่งไม่ทันกูหรอก เออ ออกมาแล้ว โอเค ซื้อกระสุน เอ้ย นี่มันยา อืม ชื่ออันนี้แทบไม่ได้ซื้อ ไม่ได้ใช้แล้วเนี่ย ตัวเนี้ย อืม อ่า นี่ แค่นี้ก็น่าจะพอละสำหรับปืนเนี้ย โอเคครับ เป็นว่าส่วนนี้ผมขอจบในส่วนของ Dino Crisis สอง part ที่เท่าไหร่เนี่ย เอ่อ ช่างเถอะ part ที่เท่าไหร่จะน่าจะสี่หรือห้าเนี่ยนะครับ ผมเอาไว้เพียงเท่านี้ก่อนแล้วกันนะครับผม ใครที่ยังไม่ได้กด Subscribe นะครับ รบกวนช่วยกด Subscribe ใต้ล่างคลิปนี้ด้วยกันนะครับผม ยิ่งไลค์ยิ่งแชร์ยิ่งดีเลยนะครับ ไว้เจอกันใหม่ใน part หน้ากับ Dino Crisis สอง นะครับ ผมคิดว่าอีกประมาณสัก สองสาม part ก็น่าจะจบแล้วกับซีรีส์ Dino Crisis สอง นะครับผม เมื่อกี้จะพูดว่า Dead Rising <laughs> เออ ชอบติดเรียกว่า Dead Dead โอเค ไว้เจอกันใหม่ใน part หน้านะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ บ๊ายบาย อย่าลืมติดตามชมกันนะครับ